สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆลุงป้าแฟนคลับชาว YouTube ที่น่ารักทุกๆท่านนะคะ สบายดีกันสุขุสุขคนคือเก่าเนาะพี่น้อง มาพบกับเกดอีกแล้วนะคะ ในช่อง KET USA Channel คุณศรีสะเกษกันเองคือเก่าละค่ะ ในคลิปนี้เป็นวันที่ 26 มิถุนายน 2021 นะคะ วันนี้คุณสามีจะไปต่อใบขับขี่ที่เมืองวิลเลียมสปอร์ตนะคะ ก็เสร็จแล้วเราก็จะไปหาอาหารมื้อพิเศษทานกันนะคะ say hello กับคุณสามีนิดหน่อยค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีบอพี่น้อง Okay.
สบายดีบ่พี่น้อง ฉันพูดโอเคไหมเขาบอก <laughs> ก็ say hello ไปนะคะ ก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมมาติดตามนะคะ ขอขอบคุณทุกๆท่านที่รักคุณสามีเอ็นดูคุณสามีเอ็นดูพวกเรานะคะ ขอขอบคุณทุกๆท่านมากๆค่ะอันนี้ก็จะเป็นคลิปแบบสบายๆนะคะ เดี๋ยวกลับไปถึงบ้านเดี๋ยวจะอ่าน Happy Birthday Card ให้ฟังนะคะ <laughs> คือวันนี้เป็นวันเกิดนะคะ ก็เลยคุณสามีจะพาไปทานดินเนอร์ด้วยนะคะ เดี๋ยวก็จะ ถ่ายบรรยากาศให้ดูนิดหน่อยนะคะ
This is just down here a little ways past Red Lobster, ain't it?
Yeah. Harley.
Oh, Hobby, they have a Lowe's here now, too.
Oh yeah. ตอนนี้เราก็ มา ที่Driver License Center ก่อนนะคะ วันนี้วันเสาร์เขาเปิดเขาไม่ได้เปิดทุกวันนะคะ เปิด อาทิตย์หนึ่งเขาก็เปิดไม่กี่วันนะที่นี่ ตรงโซนนี้จะเป็นพวก ห้าง ต่างๆนะคะ TJ Maxx PetSmart เก๋ก็ไม่ค่อยได้มาเดินที่นี่สักเท่าไหร่นะ เป็นพวกห้างสรรพสินค้าต่างๆ เมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยสามีพามาต่อใบขับขี่ของตัวเองนะคะ วันนี้คุณสามีมา ทำของเขานะคะ เพราะว่าหมดพร้อมๆกัน ใบขับขี่ที่นี่ก็ มีอายุแค่ 4 ปีนะคะ แต่บางรัฐเขาก็มีอายุมากกว่านั้นนะคะ ก็แล้วแต่ละรัฐนะคะแต่ที่เพนซิลเวเนีย
You have your mask?
4 yes ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ คุณสามีทำใบขับขี่เสร็จแล้วค่ะ เกดก็ไม่ได้ถ่ายให้ชมนะคะ ภายในเพราะว่าเป็นสถานที่ราชการนะคะ ก็เขาทำเป็น Real ID นะคะ ของเกดก็ทำเป็น Real ID เหมือนกันนะคะ ก็คือ Real ID นี่มันก็ไม่ได้แตกต่างอะไรมากจาก ID ธรรมดาหรอกนะคะ เขาจะสแตมป์ที่เพนซิลเวเนียเขาจะสแตมป์ดาวนะคะ ใส่ลงไป แล้วก็ของสามีเนี่ย เขาเป็น
Oh, let's see.
veteran นะคะ เป็น over there my love
Yeah.
over there <laughs> wrong place <laughs> เลี้ยวผิด จะไป Red Lobster มาเลี้ยวเข้าผิดที่นะคะ คือเขาเป็นทหารผ่านศึกนะคะ เขาก็ใส่ประทับตาที่มันจะเป็นรูป flag นะคะ เป็นรูป American flag นะคะ เป็นธงชาติเขาก็ประทับลงไปในนั้นด้วย โอเค มาถึงแล้วไปทานอาหารกันค่ะ drink มาก่อนนะคะ drink มาก่อนเลยค่ะ <laughs> อันนี้เป็น drink ที่ชอบนะคะ เป็น my favorite เลยนะคะ อร่อยมากนะ ก็อันนี้เป็นบิสกิตนะคะ บิสกิต สามีลองแล้ว
Good.
Good
Very good.
very good you like it? <laughs> ชนแก้วค่ะ ชนแก้ว ชื่นใจ ชื่นใจมาก อันนี้เขาเรียกว่า sangria นะคะ ก็จะมีผลไม้ในนี้ด้วย เดี๋ยวรอ appetizer มา สั่งอาหารไว้หลายอย่างเลยนะคะวันนี้ มื้อพิเศษนะคะ <laughs> มื้อพิเศษในนาม อันนี้บิสกิตเขาให้ฟรีนะคะ อันนี้แถมฟรีบิสกิตอร่อยนะเนี่ย บิสกิต Red Lobster อร่อยมาก นุ่ม หอม นุ่ม อร่อย ตอนนี้ appetizer นะคะ อันนี้เป็น shrimp dip ค่ะ อันนี้เป็นชีสอร่อยมากนะ <laughs> Try it สามีชอบ อร่อย อร่อย แล้วก็อันนี้เป็น mushroom นะคะ stuffing mushroom ยังแซ่บเลยนะ Thank you. Stuffed mushroom.
Did you have this before, my love?
Yeah, I did. Yep.
I don't remember. I can't remember.
มาทานด้วยกันค่ะ อร่อยมาก
Butter and
ได้เวลาเป่าเค้กค่ะ ได้ เวลาเป่าเค้ก
You better pay attention what you're doing.
<laughs> I know, I know. <laughs> เค้กของชอบ เค้กของโปรดนะคะ strawberry shortcake อันนี้เป็นเค้กของโปรดนะคะ นี่แหละค่ะของขวัญวันเกิดนะคะ แล้วก็ Happy Birthday Card จากสามี เดี๋ยวจะอ่านให้ฟังนะว่าเขาว่ายังไงแกยังไม่ได้อ่านนะ ก็จะเปิดอ่านให้ฟัง โอเค you gonna sing for me ไหมเหรอ
Okay, I'll sing for you.
โอเค
Are you ready? And a one, and a two, and a three.
Yeah. Two, three.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Catster. Happy birthday to you.
Thank you very much, my love.
You're welcome.
Okay, thank you.
You better blow that out.
I know. Wishing everybody. ไปเขาออกไปแล้วเขาไม่ทานเค้กเพราะว่าเขาทานไปแล้วนะคะทานเค้กด้วยกันนะคะ เดี๋ยวเกดจะเปิด card อ่านให้ฟังนะ ว่าเขาว่ายังไงบ้างนะคะ Oh my goodness, lovely card นะคะ บอกว่า for my wife with love on her birthday นะคะ Nothing can ever change what we have always been and always will be to each other นะคะ And here inside นะคะ Kate, there is a special place within my heart that's meant for you alone. A special place within my heart reserved for time we've no. That's a special place for dreams we share, a place for which to and the warmest wish within my heart is happiness for you. Have a very happy birthday. Happy birthday, love Wayne. นี่นะคะ birthday card จากคุณสามีค่ะ <laughs> น่ารักมากค่ะ เขาไม่เคยลืมนะ แล้วไอ้สำหรับวันเกิดนะคะ เราก็ไม่ได้มีอะไรมากนะคะ วันนี้ก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยนะคะ แล้วก็ ไปช้อปปิ้งหาอาหารการกินเข้าบ้านกันนะคะ เนี่ย เดี๋ยวจะชิมเค้กให้ดูมาเค้กวันเกิดทานด้วยกันค่ะ อย่างอร่อยเลยนะคะ เก็บใส่สตรอเบอรี่เพิ่มขึ้นไปอีกนะเนี่ยสตรอเบอรี่ที่ซื้อไอ้ที่ไปเก็บมานะคะ มาใส่เข้าไปอีก อร่อยมาก มาทานด้วยกันค่ะ นี่แหละค่ะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็เป็นวัน special สำหรับตัวเองนะคะ <laughs> ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมมาติดตามพวกเราที่ให้ความรักความเอ็นดูกับพวกเรา2คนกับ1ตัวนะคะ ขอขอบพระคุณมากๆจากใจนะคะ แล้วก็ขอพระเจ้าประทานพรให้กับทุกๆท่านนะคะ ให้ มีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วก็โชคดีมั่งคั่งกันทุกๆท่านนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนค่ะ กลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ มา ทานเค้กด้วยกันค่ะ ทานเค้กด้วยกันนะคะ